สนุกเป็นคู่ขาดกันไม่ได้กับน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว Kato
สวัสดีค่ะ พบกับแบมอีกแล้วนะคะ วันนี้สนุกเป็นคู่ขาดกันไม่ได้กับน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว Kato ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตเทรนด์แฟชั่นที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องมีแน่นอน เชื่อว่าทุกคนต้องมีนะคะ นั่นก็คือแอป IG นั่นเองค่ะ เราเนี่ยก็จะแชร์รูปภาพให้เพื่อนๆได้ชมกันใน IG ของเราถูกปะแต่ตอนนี้เราสามารถช้อปปิ้งเสื้อผ้าหน้าผมใน IG ได้แล้วด้วยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับแอป IG นะคะ เราต้องเพิ่มความสนุกสดชื่นกับน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว Kato นี้เลยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมดื่มไปพร้อมๆกับแบมเลยนะคะ IG ก็คือ Instagram ค่ะเพื่อนๆ เป็นโปรแกรมที่สามารถนำรูปที่เราถ่ายไว้หรือรูปในแกลเลอรี่เราเนี่ยมาปรับแต่งให้สวยงามในสไตล์ที่เราต้องการนะคะ แต่สมัยนี้ร้านดังเทรนด์ใหม่ที่ชอบช้อปปิ้งเราก็หาได้ในนี้อย่างรวดเร็วและอินเทรนด์ก่อนใครค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์เสื้อผ้า เทรนด์รองเท้า เทรนด์หมวก หรือแม้แต่เครื่องสำอาง เรายังสามารถช้อปปิ้งในนี้ได้เลยนะคะ เรียกว่าเทรนด์ไหนมาเราไม่มีเอาอย่างแน่นอนค่ะ
โฉมใหม่ต้องลอง อยู่ด้วยกันยังไงก็สนุกกับรสชาติน้ำผลไม้และวุ้นมะพร้าวเต็มเต็มคำ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่7-Eleven ทุกสาขา
ค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงคะเป็นคู่ที่ขาดกันไม่ได้เลยจริงไหมคะเพื่อนๆเอาเป็นว่าวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยไม่มีเอาอย่างแน่นอนค่ะ ก็เหมือนน้ำผลไม้ Kato กับวุ้นมะพร้าวนะคะ เป็นสิ่งที่ขาดกันไม่ได้ค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูอะไรสนุกๆนะคะ ก็เข้าไปดูที่นี่เลยค่ะ www.facebook.com/katofoodandfun นะคะสำหรับครั้งหน้าเนี่ยแบมจะพาไปดูคู่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมติดตามชมกันนะ วันนี้แบมต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ